ครับผมกระโพดจาก The 55 รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The 55 รีวิวครับEP นี้วิเคราะห์ก่อนเกม
ก็ก่อนเกม
เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลับมาแล้ว นัดชี้ชะตา นัดสุดท้ายของกลุ่ม
โอ้โห
ต้องบอกทั้งนิวคาสเซิลทั้งแมนยูนี่สถานการณ์บังคับอย่างแรง 3 แต้มเท่านั้น
ตายตายตาย
แต่ว่าเราก็กลับมาเล่นในบ้านทั้งคู่นะ แต่ก็งานหนักทั้งคู่เลย
ครับ
นิวคาสเซิลก็ต้องการชนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องลุ้นให้ปารีสแซงต์แชร์แมงแพ้ดอร์ทมุนด์
ใช่ครับผม
ส่วนแมนยูชนะบาเยิร์น แล้วต้องลุ้นให้กาลาตาสลายโคเปนเฮเกนเสมอ โอ้โห choice ยากมากอ่ะ
โอ้โห
ให้คู่อีกคู่หนึ่งออกเสมอ
ใช่
แต่ถ้าสมมุติเราทั้งคู่แพ้ก็จบ แต่จะไป
ครับ
แต่ถ้าแพ้แมนยูก็คือตกเลย ยูโรป้าก็ไม่ได้ไป
เออ
นิวคาสเซิลถ้าแพ้มิลานก็เหมือนกัน ก็จะเป็นบ๊วยกลุ่มเหมือนกัน
ใช่ ครับ
เราก็กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกันต่อ
ครับ
ไปที่ของข้าวโพดกันดีกว่า นิวคาสเซิลพบกับเอซีมิลาน
ครับ
นัดแรกบุกไปเสมอมา
ครับ
0-0
ครับ
นัดนี้
อ่า
ความพร้อมเป็นไงมั่ง หลังจากแพ้สเปอร์มา 4-1
ของผมนี่ยัง ขุมกำลังก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่แบบ
ครับ
พวกแรงของเราดีกว่า แรงที่เราใช้ไปกับแมตช์ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย มัน drop ลงมาแบบกราฟมันตกมาเรื่อยๆครับผม เออ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าทางเอ็ดดี้ฮาวจะ เปลี่ยนแท็กติกอะไรหรือจะเปลี่ยนผู้เล่นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ เหมือนทางประตูเราอ่ะ มีปัญหาครับ เออ ครับไม่รู้ว่า <laughs> จะยังไงอะครับผม ในระดับพรีเมียร์ลีกเขาก็ยัง มีปัญหาเลยแต่มาถึงระดับแชมเปี้ยนลีกนี่ไม่รู้จะยังไง เออต้อง
แล้วเจอมิลานเจอทีมใหญ่ด้วย
ใช่ ครับ
โอเค คาดการณ์ 11 คนแรกครับ
อะ11คนแรกครับเป็น ผู้รักษาประตู เป็น
เลือกยากเลย
โอ้โห เดี๋ยว มาร์ตินดูบัฟก้าครับ ครับผม
เป็นดูบลัฟก้าเหมือนเดิม
แล้วก็ฟาเบนชา จามารุเซล
ฟาบิงชาเซนเตอร์
ครับผม
ครับผม
แล้วก็เป็นกีฬาทิปเปียครับเป็นแบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นลามันโต้ครับ
ครับ
แล้วก็ อ่ากองกลางตัว
โอเคเหมือนเดิม
กองกลางตัวรับเป็นบูโน่เกมาไลครับ แล้วก็
ครับผม
มิดฟิลด์ทางขวาครับเป็น ลูอิสไมลี่ครับ
ช่วงนี้ไมลี่ลงยาวๆเลย
ยาวยาวๆครับ แล้วก็
อีกหนึ่งคน
ทางขวาครับเป็นโจลิงทางซ้ายครับเป็นโจลิงตันครับ
เป็นโจลิงตัน
ครับแล้วก็
โอเคครับ
เออหน้าเป้าเนี่ย เห็นคาร์ลวิลสันลงมาแล้ว เออ ให้คาร์ลวิลสันออกสตาร์ทก่อนนะครับ
อ่า พักอีซักพักอีซัก
เออ ครับพักครับอาจจะเป็น super sub ลงมาอะไรอย่างนี้เปลี่ยนเกมครับ
ครับผม
อ่า ครับแล้วก็ทางขวาเป็นมิเกลอาเมรอน ครับแล้วก็ทางซ้ายเป็นกอร์ดอนเหมือนเดิม
โอเค เกมนี้ไฟบังคับชนะ คิดว่าสกอร์จะเท่าไหร่ข้าวโพด
ใช่ เออ ขอ2-0เลยครับ
2-0
ครับ
โอเคครับโอ้โห
ครับผม
ก็ถ้าชนะสมมุตินิวคาสเซิลชนะก็อย่างที่เราคุยเงื่อนไขกันถ้านิวคาสเซิลชนะก็ต้องลุ้นให้เปแอสเชแพ้ดอร์ทมุนด์ในการไปเยือนดอร์ทมุนด์เนาะ
ครับ ใช่ครับ
แต้มถึงจะแซงขึ้นไป ลุ้น2ต่อ
ชนะ
ชนะก่อน
<laughs>
ชนะก่อนแล้วลุ้นให้เปแอสเชแพ้ด้วยถ้าเปแอสเชเสมอผมไม่แน่ใจเหมือนกันรู้สึก
ครับ
head to head อาจจะนิวคาสเซิลดีกว่ามั้งถ้าจำไม่ได้นะครับว่าแต้มเท่ากันหรือเปล่า
ครับ
โอเคอ่ะกลับมาฝั่งแมนยู เปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิก
ครับ
ก็เกมนี้อาจจะโชคดีหน่อยว่าบาเยิร์นเข้ารอบไปแล้วก็คาดว่าบาเยิร์นอาจจะใช้ผู้เล่นสำรองลงค่อนข้างเยอะ
อ่า ครับ อ่าฮะ
แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าบาเยิร์นเล่นในลีกบุนเดสลีกานัดล่าสุดเพิ่งแพ้มา 5-1
เออใช่ครับ
เพิ่งแพ้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแบบพลิกล็อกเลยโอ้โหถล่มทลายเหมือนกัน5-1ก็เลยเกรงว่าเกมนี้บาเยิร์นจะกลับมาเล่นเต็มที่เหมือนเดิมเพราะว่าด้วยความที่ นัดที่แล้วแพ้เยอะเนาะนัดนี้อาจจะแบบกลับมาแบบฮึดฮึดเฮ้ยนัดที่แล้วเราฟอร์มไม่ดีอะไรอย่างนี้
ครับ
เกมนี้แมนยูตัวผู้เล่นก็อัปเดตก่อนเกมล่าสุดก็มีข่าวว่าแรดฟอร์ดกับมาซิอัลป่วย
ครับครับ โอ้เหรอครับ
ไม่ได้ซ้อม ข้างหน้าหายไปอีก2คนแต่ว่าคราวนี้
ครับ
เกมล่าสุดกับบอร์นมัธก็บอกว่าแรดฟอร์ดป่วยแต่ว่าก็ยังลงเป็นสำรองได้เกมนี้ก็คิดว่าน่าจะยังไม่ฟิตเพราะว่าไม่ได้ซ้อมใน
ครับ
session ล่าสุดของเมื่อวานด้วย
อ่า ครับผม
ส่วนวิกตอร์ลินเดเลิฟก็มีอาการบาดเจ็บ
ครับ
เซนเตอร์ก็หายอีกก็ไม่รู้ว่าเกมนี้เทนฮากจะติดใช้ลุคชอต่อหรือเปล่า
อ่าอ่าครับผม
โอเคครับ11คนแรกก็คงเหมือนเดิมครับประตูก็คงเป็นโอนาน่า
เออ ครับ
แบ็คขวา ผมใจจริงก็อยากให้ใช้ฟันวิสซาก้ามากกว่าดาโล่นัดที่แล้วแบบ
เออใช่ใช่
ดาโล่นี่แบบหูหลุดไปยิงเองอ่ะไม่เปิดให้ฮอยลุนคืองงมากลูกนั้นน่ะ
<laughs> ครับผม
หน้าเขกบาลมากเลย ก็ให้เป็นฟอนบิซาก้าแล้วกัน แบ็กซ้ายก็อยากให้โยกเป็นลุคชอให้มายืนแบ็กซ้าย
ได้เลย เออครับ
เซนเตอร์ผมว่าก็น่าจะเป็นแม็กไวร์กับอีแวนเพราะว่าหมดละ
เออ ครับ
ในเมื่อเทนฮากไม่ใช้วารานก็น่าจะเป็นอีแวนลงทางด้านซ้ายละ
เออ
มิดฟิลด์ตรงกลางก็คิดว่าน่าจะเป็นอัมราบัตลงต่อเพราะว่ามิดฟิลด์ตัวรับน่าจะหมดละอัมราบัตก็น่าจะคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่เพราะว่ามันก็ไม่มีใครละ
ครับ เออ เหมือนเดิม
คิดว่าเทนฮากไม่น่าเสี่ยงใช้ไมนูเล่นเกมใหญ่
ครับ เออครับ
ส่วน playmaker ก็เป็นบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสก็คงจัดเต็มเพราะว่าแดงเดือดลงไม่ได้ละสุดสัปดาห์หน้า
อ่ะ เออใช่
ข้างหน้า3คนแรดฟอร์ดมาซิยาลป่วยหมดก็คงเซตเดิมครับกานาโชฮอยลุนแล้วก็แอนโทนี
ครับผม
โอเคเกมนี้เล่นในบ้านถามว่าเจอบาเยิร์นเข้ารอบแล้วอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่คิดว่าแมนยูด้วยฟอร์มการเล่นอย่างเงี้ย
ครับ เออ
ผมให้แค่เสมออ่ะ1-1อ่ะคิดว่าถ้าชนะบาเยิร์นน่าจะค่อนข้างลำบากอ่ะต่อให้บาเยิร์นอาจจะเล่นไม่เต็มที่ก็ตามแต่แมนยูก็แบบฟอร์มไม่ได้ดีเหมือนกัน
ครับ เออฮะ
ก็คิดว่าเสมอ 1-1 แล้วก็ตกรอบเถอะกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิม
เอ้ยไม่ได้อาจจะมีปาฏิหาริย์นะปาฏิหาริย์
เพราะ มันสองเด้งมันยากมากอ่ะต่อให้ชนะบาเยิร์นเราต้องลุ้นให้โคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายเสมอกันโอ้โหมัน
ครับ นะ
หนึ่งในไม่รู้เท่าไหร่อ่ะให้อีกคู่ออกเสมออ่ะ
เออ
คือโคเปนเฮเกนเล่นในบ้านผมว่ามันน่าจะได้เปรียบอ่ะอาจจะชนะกาลาตาสลายไปเลยก็ได้
ครับผม
ถ้าชนะไปเลยก็จบเลยแมนยูชนะบาเยิร์นก็ได้แค่ความภาคภูมิใจ <laughs>
<laughs> โอเค
แต่ก็คิดว่านั้นนี้นักเตะแมนยูก็คงเล่นเต็มที่แหละครับ
ครับผม
มันเป็นถ้วยใหญ่ยุโรปนะทุกคนก็คงจัดเต็มอ่ะ
ครับ ครับ
โอเค
ครับ
อันนี้ก็เป็น EP วิเคราะห์หลังเกมนอนดึกกันอีกแล้วศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
<laughs> ครับผมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเคครับ
Subscribe กับช่องเราเลยนะครับ ครับผม
โอเคครับ EP นี้ไปก่อนนะครับ
ครับผม
ครับผม